ซื้อไปเท่าไหร่ฮะ หนึ่งเล่ม 5,000 บาทครับ ก็เป็นเวลา15 ปี 15 ปี โอ้โหก็ 75,000อันนี้ผมคำนวณแบบเร็วๆนะ จ่ายเงิน ถ้าซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ซื้อได้2 คัน แต่ว่าถือว่าคุ้มเพราะว่า ราคาเท่าไหร่นะ111,000นะฮะ ก็ ลงทุนไป 75,000ได้รถ 750,000นะครับก็ถือว่าเป็นบุญเพราะว่าเราซื้อมา เป็นการรอคอยที่คุ้มค่าแต่ก็เป็นสิ่งหนึ่ง เราช่วยกาชาดท้ายกาชาดก็กลับมาช่วยเรานะ แล้วที่สำคัญทราบว่าประกอบอาชีพต่อไปนะครับนะฮะ เป็นคนที่ไหนฮะจังหวัดอะไร ชัยภูมิ อยู่ที่เกษตรแต่ว่ามาทำงาน จังหวัดเลยครับก็ถือว่า โชคดีจริงๆนะฮะเพราะว่าจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้รางวัลใหญ่ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ คุณจุฬารัตน์และครอบครัว เป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้มากับใครครับ อ๋อมากับ คนนะฮะคนขับ อ๋อมีน้องมาด้วยนะฮะ วันนี้พลขับแล้วก็น้องมา นะท่านผบ.เรือนจำก็ความสุข
แล้วก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะเป็นรถนะคะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดีมากๆนะคะ เพราะเขาทำบุญมาตลอด แต่ก็เป็นคนใจบุญจิตอันเป็นกุศลนะคะ ยังไงก็ขอความอนุเคราะห์ก็ช่วยกาชาดทุกปีนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าการที่เรามา ได้เที่ยวงานแล้วก็ได้ช่วยกาชาดผลสุดท้ายเราก็ได้รับสิ่งที่ดีจากกาชาดได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็อยากช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็เป็น สิ่งดีๆที่ท่านมอบได้ช่วยกาชาดแล้วก็กาชาดได้ช่วยกลับไปช่วยนะคะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็ปีหน้าก็ยังซื้อสนับสนุนมันนะฮะ ได้ นะครับที่เรา ครับ แล้วก็ยังมีผู้ที่ได้รับมอเตอร์ไซค์ด้วยไหมครับ มีไหมนะ เอาเฉพาะรางวัลที่1ก่อนนะครับ
ครับสลากที่ถูกรางวัล055579ครับ ยินดีด้วยครับ
อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น หมายเลขที่ถูกรางวัล 75
ชัยภูมิ หมายเลขสลากที่ถูก 083807 ครับแสดงความยินดีด้วยครับ มอบโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับผู้ว่าทวีเสริมภักดีกุล ครับถือว่างานปีนี้เราสุดยอดมากครับได้ไหมฮะได้ยัง ครับโอเคครับขอบคุณครับครับ ได้ไหมฮะ เดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับอัศจรรย์มากเนาะ โชคดีมากปีนี้
เดี๋ยวนะหนึ่งนับถอยหลัง3 2 1
โอ้ครับสุดยอดครับ นี่ครับ
เอายัง
ครับไปทำครับ